สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้ชมอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5J นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2017.2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นแค่ 6,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยอย่าพลาดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยได้โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยรถโดนใจด้วยนะคะ จะหมดเขตในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดกันนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้เจนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ด้านหน้าจะได้เป็นโฉมแบบนี้เลยนะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าแบบสีดำนะคะแล้วก็เป็นโลโก้วัสดุโครเมียมตรงกลางแบบนี้นะคะกันชนด้านล่างเนี่ยก็เป็นวัสดุสีดำนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้ไปใช้งานเลย คันนี้เนี่ยไม่ได้มีริ้วรอยอะไรนะคะ สภาพยัง 100% เลยนะคะ สวยๆการันตีอยู่แล้วนะคะ ร้านเราว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ได้เล่มไปแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับเรา คันนี้นะคะไฟเนี่ยจะได้เป็นตัวไฟ multi-reflector นะคะ เป็นโคมเดิมๆของตัว Vios เลยนะคะ เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นหลอดไส้เนาะตัว multi-reflector เนี่ยจะเป็นหลอดไส้นะคะ หาหลอดเปลี่ยนได้ง่ายนะคะ แต่ว่าจริงๆตัว Vios ตัว Toyota ก็คือยืนหนึ่งเรื่องอะไหล่อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้านทั่วไปก็สามารถซ่อมได้ แต่ว่าถ้าซื้อกับเราเรามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยมีไฟ multi-reflector แล้วก็ได้เป็นไฟส้มมาในโคมแบบนี้เลยนะคะ ตัวผิวพรรณนะคะ ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรเนาะตัวกันชนด้านล่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยค่ะ โคมก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ คันนี้สวยงามน่าใช้งานแน่นอนนะคะ ผ่อนเบาๆ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ปีเนี่ยยังไม่ได้เก่าด้วยนะคะ เป็นปี 17.18 นั่นเอง มาต่อกันที่ตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นแม็กเดิมๆของ Toyota เลยนะคะ เป็นแม็กเดิมๆของ Toyota คันนี้ได้เป็นยางปี 22 นะคะ แล้วก็เป็นแม็ก 15 นะคะ ยางเนี่ยยังใช้งานได้ยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยแน่นอนให้ดูนะคะ คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะ เจนเอามาถ่ายให้ดูก่อน แต่ว่าวันที่ซื้อไปนะคะ เราจะมีการทำสปาให้แบบคลีนๆเลยนะคะ ตัวซุ้มล้อ ตัวรอยเหนือซุ้มล้อก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้กระจกแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ได้กระจก ข้างที่มี built-in ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดแบบนี้เลย ติดฟิล์มมีคิ้วกันสาด ปี 17.18 นะคะแค่นี้ก็คุ้มแล้วในราคาผ่อนสบายๆนะคะ แค่ 6,000 ต้นๆนะคะนี่เลยให้ดูผิวพรรณด้านข้างนะคะ ตัวสันเหลี่ยมต่างๆ ยังอยู่ในสภาพเดิมเลยยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวมือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะมองแล้วก็สบายตาดูเรียบหรูนะคะ กระจกเนี่ยเป็น part เดิมของตัว Toyota เลยนะ ทั้ง 4 บานเลยค่ะ แบบนี้เลยนี่โฟกัสปุ๊บเห็นฝุ่นเลย <laughs> มันจะมีฝุ่นหน่อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
สำหรับ
ภายในเนี่ยจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าไปใช้งานนะคะ นั่งสบาย เบาะผ้าเนี่ยจะยังอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ มีแต่งลายมาแบบนี้ ไม่ได้ขาดหรือว่าชำรุดอะไรนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติตรงประตูเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ มีที่วางของมีช่องเก็บของนิดหน่อยนะคะ ถัดมาตรงคอนโซลนะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดเป็นตัวสีเงินสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ได้เป็น CD วิทยุ FM นะคะ MP3 นี่แล้วก็มีเสียบ USB ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ manual นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เนาะสำหรับคันนี้พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย power 3 ก้านแบบนี้เลย อันนี้เจนหักล้อไว้นะคะ หน้าปัดก็ได้เป็นแบบอนาล็อกแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ กระจกก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย ปรับพับไฟฟ้าตรงนี้นะคะ แอร์อันนี้เป็นช่องใส่แก้วน้ำแบบนี้นะคะ ฝั่งประตูด้านคนขับนะคะ ก็จะเป็นตัว central lock นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจนปิด จะเป็นตัว central lock นะคะ ก็มีล็อกกระจกเนาะล็อกรถแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะคะ ตรงนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ได้ตะเข็บเย็บมาไม่ได้มีริ้วรอยอะไรนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยโทรหาเจนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่เจนให้ไว้ 0644973655 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกพิมพ์นะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่ช่องข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นให้ add ไลน์เจนมาได้เลย แคปเลขทะเบียนหรือว่าส่งลิงก์คลิปนี้มาได้เลยนะคะ ให้ดูในตัวของโครงสร้างอย่างอื่นกันบ้างนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คยังเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่ได้มีรอยชนหรือว่าทำสีโปะสีอะไรมานะคะ การันตีได้เลยว่าเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ให้ดูในตัวของเสาหลักเสา A นะคะนี่นะคะ ยังอยู่เดิมๆแผ่นสติกเกอร์ต่างๆนะคะนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปผ่อนสบายๆเริ่มต้นแค่ 6,000 บาท แต่ว่ากันฝนได้ใช้ไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนได้นะคะ ไปซื้อกับข้าวได้คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเดี๋ยวเจนให้ดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยก็กว้างขวางนะคะ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ สาย belt ต่างๆ ยังอยู่ครบนะ ให้ดูนะคะ ตรงนี้วางแก้วน้ำได้หนึ่งแก้ว แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็กว้างขวางค่ะ ไม่ได้ติดเนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีรอยชำรุดอะไรเนาะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะคะ ก็ยังเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆของโรงงานเลยค่ะ เป็นอาร์ค robot แบบนี้ ไม่ได้มีโปะสีทำสีมาแน่นอนนะคะ การันตีว่าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะให้ดูนะคะ ภายในคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ล้ออย่างที่แจ้งเลยได้เป็นแม็กของ Toyota ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ ตัวผิวพรรณด้านหลังไม่ได้มีรอยชนมานะคะนี่ตัวไฟท้ายยังอยู่สภาพเดิมๆเลยค่ะ โคมไม่ได้มีแตกยังใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟทับทิมด้านล่างก็ยังอยู่ในสภาพ 100%เลยค่ะตัวกันชนด้านล่างนะคะกันชนท้ายไม่ได้มีรอยมานะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดด้วย แบบนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถถอยได้นะคะ ให้ดู ด้านก้นด้านตูด <laughs> ด้านซ้ายนะคะ ไฟยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะสันเหลี่ยมต่างๆ ยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะตัวโลโก้ Vios นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ Toyota เนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีติดไฟ มีติดฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซูมหน่อย แบบนี้นะคะ ใครสนใจเนี่ยโทรหาเจนได้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5J คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้น ให้ดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ภายในนะคะ เก็บของได้เยอะแน่นอนจุใจแบบนี้เลยนะคะ กระเป๋า 4 ใบ 5 ใบถึงแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์ค เห็นไหมเอ่ย ยังเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีรอย เปลี่ยนหรือว่าโปะสีมานะคะ ในตัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ แผ่นรองต่างๆ ยังเดิมๆเลยนะคะ ได้ไปเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะคะซีลยางตรงนี้ กดแล้วมีรอยเล็บแบบนี้ แปลว่าเดิมแน่นอนเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios 1.5J นะคะ ราคา 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รถกับเพชรยนต์เนี่ยเรามียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงให้ทุกคันนะคะ ถ้าเปิดมาคันไหนไม่มีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ วันรับรถเราแถมให้แน่นอนค่ะ นี่เลย รายละเอียดตัวรถคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจนจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota คันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของ Toyota เลยค่ะ ได้เป็น Dual VVTi แบบนี้นะคะ เป็นเดิมๆจากโรงงานแท้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่อง 1,500 cc เนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวรุ่น 1.5 นั่นเองนะคะ แต่ว่าถึงจะเป็น ตัว 1.5 แต่ว่าก็ยังประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ เดิมไม่เดิมไม่รู้สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ ถ้าไม่เดิมเนี่ยไม่อยู่แล้วแน่นอนนะคะ แต้มสีต่างๆ ยังอยู่เลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเจนทำสปาให้นะคะ ให้ดูในส่วนของกันชนคานหม้อน้ำต่างๆ ยังอยู่ในสภาพเดิมเลยค่ะ ตัวน็อตนะคะไม่ได้มีรอยไขมาแต่อย่างใดนะคะจากฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาก็สามารถเช็คได้เลยค่ะ ดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะคะ แผ่นกันความร้อนต่างๆ ยังอยู่ในสภาพดีเลยค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ในราคาแค่ 339,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทนะคะ ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์เลยแต่กันฝนได้เนาะนี่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios 1.5J นะคะ ปี 17.18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ที่สำคัญคันนี้ได้ดอกเบี้ยรถดนใจด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.59% เท่านั้น โปรโมชั่นนี้จะหมดเขตเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ไม่อยากให้พลาดกันนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ เพชรยนต์ของเราออกรถได้ทั่วประเทศนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัด แล้วก็มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ